แล้ว สวัสดีตอนเช้าๆ ค่ะพี่น้อง มาแป๊บๆ ค่ะ
ขอมือ
มื้อนี้ก็ฝนตกคือเก่าค่ะบรรยากาศ
ขอมือ แม่ขอมือ
ฝนตกคือเก่า ตกขอนสีแจ้งค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มาใส่สิมาอีก หญ้าก็ยาวแล้ว ยังบ่ได้ตัดอยู่ มันจื้นอยู่ ยังบ่ได้เขามาตัดให้ จื้นเจอะ ดอกอันนี้ก็ความงามค่ะ มันออกมาใหม่แล้วนะ เป็นตลอดปีต้นนี้ ดอกนี่หอมหอม ได้หยังกินข้าวเช้ากันเนาะค่ะเนาะ ทางนี้กำลังนึ่งกบ เบิ่งดอกกุหลาบค่ะ ดอกกุหลาบหนาหนางามๆ ใส่ดอกกุหลาบไปนะ เบิ่งตัวนี้เลยค่ะ สวยสวย ฝนตกอีกแล้ว ตกคือเก่า มีตังกะทากินข้าว โอเคเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ข้อยก็เพิ่งถูเฮือนถูซานแล้ว หาเบิ่งไอ้นึ่งกบก่อน ย้านไฟไหม้หม้อ สิปิ้งกบพร้อม ไปให้เฮือนนายกินนำ บายบายกับน้องมีตังนะคะ นึ่งกบพี่น้อง ซื้อมาเมื่อวานนี่ นำอ่าว หมากแข้งไอ้หัวปี นึ่งกบค่ะ จิ้มกบค่ะพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปเก็บผักสะไลในสวนนำกันค่ะ ผักสะไล ว่าสิเอามานึ่งใส่กบ ข้อยมักขมๆ นี่พี่น้อง สะไลหลายหลาย กินนำกับบ่ทันปง ปลูกใส่ท่อแล้วเนี่ย ดินผสมได้ดี เอาดินไอ้ผสมขี้แกบนั่นนี่เนี่ย ปุ๋ยเนี่ย ขี้งัวเนี่ยจักหน่อยผสม นะพี่น้อง ได้กินตลอดปีสไลด์ก็ดี หมากน้อยๆ มันค่ะ ผักสไลด์ข่อย มันลาม ปลูกใส่ท่อ หมายังจะบ่เหี่ยวหวดใส่ ผักไส้ ไว้อ่อมใส่หมูใส่กบกะแซ่บพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวพี่น้อง แค่นี้ก็โอเคแล้ว ผักสไลด์งามๆ ปีกล้วยไข่เด้อค่ะนี่ กล้วยไข่ นี่ค่ะ กล้วยไข่ เป็นหมากแล้ว สุกแล้วค่ะพี่น้อง ปิ้งกบ สไลด์ หมากแข้งอันนี้ หมากแข้ง ปี กบ ปิ้งกบว่าจะเอาไปให้อันนอนในกิน ว่าสิอั่วแหละ มันโตบ่ใหญ่ ก็เลยบ่ได้ยัดอั่วให้เพิ่น กบมันโตน้อย งวดหน้าก่อน ค่ะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว พี่น้องเนาะ ใส่นี่เลย เพิ่นว่าอันนี้ ปึ๊บ เดี๋ยวนะคะ นี่กบ มา มาพี่น้องมากินนำกันค่ะ แล้วละค่ะ